สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันวิธีการทำที่คั่นหนังสือกระดาษน่ารักน่ารักนะคะ เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็มีกระดาษสีหรือกระดาษปกสมุดค่ะ กระดาษแข็ง ดินสอ ปากกาเมจิกสีดำค่ะ ไม้บรรทัด กรรไกร แล้วก็กาวค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เรานำกระดาษสีที่เราต้องการนะคะ ตัดออกมาเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ เจ็ดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็ความยาวนะคะอยู่ที่ สิบสี่ เซนติเมตรค่ะ เราวัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆวัดระยะเข้ามาอีกนะคะ อยู่ที่ เจ็ดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็เป็น เจ็ดเซนติเมตรเหมือนกันค่ะ ให้เป็นรูปของสี่เหลี่ยมจัตุรัส วาดแบบนี้ลงมาเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้แล้ว เพื่อนๆก็วาดเส้นทะแยงมุมนะคะ อันนี้ก็ลากขีดเบาๆนะคะ ไม่ต้องขีดแรงมาก เมื่อได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ทำการตัดได้เลยค่ะเมื่อเพื่อนๆตัดเสร็จแล้วนะคะ จะเห็นเส้นทะแยงมุมนะคะ ตรงทางด้านซ้ายเนี่ย ให้เพื่อนๆตัดออกมานะคะ แต่ว่าไม่ต้องขาดค่ะ ให้มันเป็นรอยขาดตรงนี้นิดนึง จากนั้นนะคะ เราทำการพับนะคะ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยค่ะเมื่อเพื่อนๆได้ลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะสำหรับคั่นหนังสือ ด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆก็ทากาวนะคะ แล้วก็ติดให้เรียบร้อยเลยค่ะค่ะ เมื่อทากาวติดเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆก็วาดเป็นส่วนโค้งค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำการตกแต่งเป็นรูปสัตว์น่ารักน่ารักนะคะ เอาเป็นโค้งลักษณะแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะนำด้านหลังนะคะ มาทากาวค่ะ เพื่อที่จะติดตรงบนกระดาษแข็งเพื่อสร้างความแข็งแรงนะคะ แล้วจากนั้นเพื่อนๆก็รอให้แห้งนะคะ ส่วนถ้ามันมีรอยดินสออยู่นิดนึงนะคะ ก็ใช้ยางลบ ลบรอยดินสอออกเพื่อความสะอาดค่ะจากนั้นใช้ปากกาเมจิกนะคะ วาดลายเส้นเลยค่ะ ในรูปร่างที่เราต้องการนะคะ เป็นลายน่ารักน่ารักแล้วแต่เราได้เลย อ่าในที่นี้นะคะก็จะขอวาดรูปเป็นแมวแล้วกันนะคะ เมื่อเราวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดนะคะตามส่วนโค้งเนี่ยออกมาได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่คั่นหนังสือน่ารักน่ารักนะคะ เป็นรูปแมวเหมียวน่ารักมากเลย แล้วก็มีที่สอดใส่แผ่นกระดาษนะคะ ตรงมุมนะคะของหนังสือนี่เอง นอกเหนือจากนี้เพื่อนๆก็สามารถทำเป็นลายอื่นๆได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะคะ เวลาเราใช้เนี่ยเราก็ไปคั่นหนังสือในลักษณะแบบนี้ค่ะ เวลาเราอ่านถึงไหนเราก็สามารถคั่นแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีการเก็บนะคะ เวลาเราเห็นเนี่ยมันก็จะดูง่ายมากๆเลยค่ะ เราสามารถรู้ได้เลยว่าเราอ่านถึงไหนแล้ว
Wow.
เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่แหละค่ะ ที่คั่นหนังสือน่ารักน่ารักง่ายมากเลยค่ะ แป๊บเดียวเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ